เรียบร้อยปีกนกเวลานี้
ปีกนกครับคู่แรกครับที่จะลงวิ่งตรงนี้ในรอบค้นหาครับชนะชิงที่หนึ่งแพ้ชิงที่สาม toyota ครับเจอกับอีซูซุ
อ่ะออกมาแล้วครับสตาร์ทออกมาแล้วนะครับสำหรับในคู่นี้ toyota และ vigo เจอกับอีซูดีแม็กครับ เก้าสิบห้า นะครับนักแข่งจากสุพรรณบุรี
คู่นี้
สุวัฒน์ลิมจีราพิญญานี่จากอึ้งไตอีซู
ต้อง
สุพรรณบุรีนะครับ
ต้องมาเจอครับกับต้องมาเจอกับหมายเลขสิบเจ็ดมงคลจุลทัศน์ครับในรอบแรกนี่
มงคลจุลทัศน์ขับให้กับ พีทีโฟมาทีมนะครับทีมของอาจารย์ชัยยะครับ
จุดวออ่ามอนิเตอร์นะหมายเลขเก้าห้ามอนิเตอร์หมายเลขเก้าห้าล้อหน้าขวาน่าจะมี
ครับผมหรือที่เรารู้จักกันว่าเสียนายมงคลคา
เอ้า
ปัญหานะ
เซ็นเตอร์
เป็นอะไรเอ่ย
เอ้าเกิดอะไรขึ้น
เกียร์ไม่เข้าเกียร์ไม่เข้าครับโอ้โหเอาแล้ว ไม่รู้อาจารย์หมูเป่ากระหม่อมแบบไหนเกียร์ไม่เข้าซะแล้วอ๋อรู้แล้วรู้แล้วสาเหตุดูข้างหลังนี่รู้เลย
ครับ ครับ
พวงมาลัยหลุดครับ
อ๋อพวงมาลัยหลุด
พวงมาลัยหลุดครับโอ้โห
พวงมาลัยที่ไหว้ไว้ใช่ไหมหลุด
นึกว่าพวงมาลัยคนขับไม่ใช่พวงมาลัยที่ไหว้รถอยู่นั้นหลุด
ระวังนะรถขึ้นสะพานนะกบรถคันตามหลังขึ้นสะพานล้อหน้าเริ่มมีปัญหาระวังการควบคุมรถด้วย
ล้อหน้ามีปัญหาครับเขาบอกล้อหน้าเริ่มมีปัญหา
น่าจะมีปัญหาเรื่องกับระบบส่งกับแต่ระบบบังคับเลี้ยวหรือเปล่า
มันสะบัดสะบัดอยู่นะล้อหน้าเนี่ย มองมองอาการล้อหน้ามันสะบัดสะบัดสะบัดสะเป๋อยู่นะสังเกตนะถนน
ต้องมานิ่งๆครับตรงนี้
สังเกตนะสังเกตนะล้อหน้าขวานี่มันมีปัญหาอยู่นะ
เนี่ยดูดูน่าจะมีปัญหาเรื่องของระบบบังคับเลี้ยวครับเพราะว่าล้อเนี่ยเอ่อเขาเรียกอะไรอะมุมโทมันไม่ค่อยจะประสานงานกัน
ใช่
ครับ
อีกล้อนึงจะเลี้ยวซ้ายอีกล้อนึงจะเลี้ยวขวา
มันเขาเรียกนะโทรติดบ้างไม่ติดบ้าง
ใช่
นะบอกแล้วให้ใช้ เอ เอส
เออ
วกเข้ามาได้เว้ย นึกว่าจะไปไกลซะแล้ว
ดูเลยครับล้อมีปัญหาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวมันจะเลี้ยวซ้ายมั่งเดี๋ยวมันจะเลี้ยวขวามั่งเดี๋ยวมันจะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายบ้าง
นะ
ผู้จัดการทีมสั่งบอกว่าพอเถอะเว้ยเฮ้ยขี้เกียจซ่อม
เนี่ยครับจอดดูจะเห็นเลยครับล้อหน้าขวานี่เลี้ยวซ้ายครับแต่ล้อซ้ายนี่วิ่งตรงครับ
เออ เออ แสดงว่าไม่สามัคคีกัน
เพราะนั้นน่าจะสบายๆแล้วครับสำหรับ มงคลจุลทัศน์ครับ
ยอมแน่นอนครับอย่างนี้ยอมอย่างนี้ยอม
จะบายหรือเปล่ายอมไหมเนี่ยเห็นนะครับล้อไม่เลี้ยวครับ
เลี้ยว
เลี้ยวนะ
ล้อมันเลี้ยวแต่มันเลี้ยวคนละมันเลี้ยวคนละทาง
แต่มันไม่เลี้ยวพร้อมกัน ครับ ไปครับ
หมายเลขหนึ่งเจ็ดเข้าไปชิงที่หนึ่งหมายเลขเก้าห้า
หมายเลขสิบเจ็ดครับมงคลจุลทัศน์ครับขึ้นแท่นไปรอชิงที่หนึ่งในขณะนี้เก้าสิบห้าครับลงไปชิงที่สาม
หมายเลขเก้าห้า สาม
เดี๋ยวต้องวิ่งกันอีกหนึ่งรอบนะครับในรอบชิงนะครับแน่นอนครับแต่เบอร์ครับมงคลทัศน์เข้าไปรอบไป รอชิงที่หนึ่งแน่นอนครับสำหรับมงคลทัศน์ขับสีดำ พี ที โคราชทีม
ทีมอีซูซุเมื่อสายตอนนี้ครับใครใช้อีซูซุดีแม็กรุ่นนี้เตรียมขวัญผวาได้มีการลื้ออะไรกันแน่นอนครับ นี่ครับเดินตามหลังมาครับสาลีออฟโรดครับพี่หมูครับอนันต์ตั้งเจริญชัย
เตรียมตัวครับเทอร์วิสของยุทธาถีตึงงวนไตเตรียมตัวเซ็ตรถเลย
มาออกมาครับ
อันสีขาวครับธนชัยมูรีสังกัดทีพีทีโคมาเปียกระยองมิชัว เจอกับหมายเลขสิบห้านะครับ นักแข่งจากสุพรรณบุรีสาลีทีมจาก ตึงงวนไตสุพรรณบุรี
กัปตันทีมเราครับสาลีออฟโรดครับอนันต์ตั้งเจริญชัย ผู้ชมระมัดระวังนิดนึงนะครับมีเด็กเล็กยังไงจับมือไว้ก่อนนะครับอย่าปล่อยให้หลุดเลยนะ
โอ้โหเป็นยังไงเป็นยังไงเจ้าเบียร์
สารชัยบุรีไม่สนใจไม่เกรงกลัวอะไรนั้นขอที่หนึ่งจะไปเจอมงคลจุลทัศน์ครับ
vigo แชมป์นี่ปิวไกลเลยนะครับ vigo แชมป์ไป vigo แชมป์เออ
ไอ้เรา vigo แชมป์
vigo แชมป์โอ้โหนี่สมรรถนะโชว์ให้ดูถึงสองแบรนด์สองยี่ห้อใหญ่ของเมืองไทยเลยนะครับ
ในขณะในขณะที่อีซูซุดีแม็กซ์ลูดิโอครับ มาห่างๆตรงนี้ธนัชชัยมุลิขึ้นสะพานธงชัยลงอุโมงค์ครับ
การของ ไทยสาลี ออกลายเกมแล้วนะครับยากครับเจอธนชัยมูลีหรือเจ้าเบียร์ไปห่างขนาดนี้นี่ น่าจะไล่เกมยากแล้ว
ลูกไม้ใต้ต้นของสมศักดิ์มุลีครับ ตามรอยคุณพ่อมาติดติด
โอ้ยเอาแล้วอีซูไล่ขั้วติดแล้วเหมือนกัน
มาที่มาคู่มาเดี๋ยวธงชัยกิจเกต
เอาแล้ว เอาแล้ว
ปิดปิดตาสู้นะครับลุยแล้วนะดิ
เอาแล้วเอาแล้วครับ แน่จริงยกคันเร่งขึ้นสิ <laughs> ยกมาโดนสิอีซูท้า toyota เลยบอกแน่จริงยกคันเร่งนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวจะไล่ตรงติดให้ดู
toyota บอกแน่จริงก็กดคันเร่งมาดิ
เออ
มาให้ถึงดิ
นั่นแหละ
โอ้ยนี่ครับธนชัยบุรีครับส่งของขวัญให้ท่านผู้ชมนะ
นั่นแหละ ของแถมของออฟโรด แน่จริงไล่ให้ทันดิ
แน่จริงก็รอดิ
เออแน่จริงก็ไล่ให้ทันสิเออเป็นยังไง สมศักดิ์บุรีนี่ยืนชูมืออีกแล้วสมศักดิ์บุรีนี่ยืนชูมือตรงเส้นฟินิชอีกแล้ว
ใจเย็นๆครับพี่สมศักดิ์ใจเย็นๆยังเหลืออีกครึ่งสนามตรงนี้ครับธนชัยบุรีลงอุโมงค์ลงใจอีกเกตขึ้นสะพาน โอ้โหโดน โดนกันและเลยทีเดียวครับ
อีซูซูหนึ่งหลักนะสะพาน ทำร้าย
หมายเลขหนึ่งห้าหนึ่งหลัก
อ๋อเธอมึงสนามนี้เดี๋ยวต้องไปดูเข้มใหม่
เรียบร้อยมาตรงนี้ครับตัวแดงว่าลงมากดนาฬิกาสำหรับการุณแก้วไกรขาวครับทีทีโกมาม่าทีเพียงระยองมิตรชัว ดูจากสายตาไม่น่า